นี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
โอเค
ความสามารถเยอะร้องเพลงเล่นกีตาร์วาดรูปนะคะแล้วก็ชอบเป็นพี่สันทนาการด้วยต้องตีกลองเก่ง
ครับผม
อ่าขอดูลีลาหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ขอต้อนรับพี่สันทนาการไมกี้
จะพวงมาลัยจะลอยไปคล้องใครกันแน่ จะพวงมาลัยจะจะลอยไปคล้องใครกันแน่ รักใครชอบใครเอาจริงแท้ขอให้แน่สักรายอย่ามาลอยตามลมไม่กระดมดอก โอ้โห ต้องจับไหมครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนเขาตีตั้งนานแต่กล้องจับแป๊บเดียวเมื่อกี้แล้ว แล้วกล้องตัดไปเลย ตีกลองเก่งมากเลยนะแต่ว่าที่ดีที่สุดๆคือ skill การเต้นด้วยใช่ไหม
ไม่ค่อยถนัดเต้นเท่าไหร่
อันน่ะ
สู้ไหมสู้ไหม
สู้ไหมครับ
สู้ไหม
เต้นซะน้องเขินเลย แจ้งเกิดจากละครดวงใจเทวพรหมนะฮะตอนที่ชื่อว่าขวัญฤทัยนะครับเขาบอกมีคนพูดถึงไมกี้เยอะมากความหล่อความน่ารักต่างๆนานา
ขอบคุณครับ
เป็นตะคริวกลางรายการรายการไหนคะ
ผมเป็นตะคริวในไลฟ์ครับตอนนั้นไปไลฟ์
เป็นตะคริวในไลฟ์
ใช่
คือเป็นยังไงนั่นพี่ไม่ได้ดู
เขาเขาให้ผมแบบรำมวยไทยให้ดู แล้วอยู่ๆเขาก็เปิดเพลงรำมวยไทยมาเลยแล้วผมก็ลงไปรำ แล้วก็ ขาเป็นตะคริวครับ
ขาเป็นตะคริว
คือแบบไม่ได้ warm ก่อนอะไร
ไม่ได้ warm ก่อนครับผมก็อยู่ๆทีมงานเขาเปิดเพลงขึ้นมาเลยอ่ะพี่อย่าเปิดเพลงมานะว่างั้นผมลงไปรำจริงนะ เอ๊ะอีแอนี่ผม
เนี่ย
จะมาอีกแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่ไม่ได้
มันต้องเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ผมลงไปท่านี้เลยครับ
แล้วก็ปวดตะคริวกินตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไงก็ร้องเลย
ตึงมากเลยเนี่ย คุณต้องไปคลายเส้นนะ
ใช่ต้องไปต้องไปคลายเส้นเดี๋ยวพี่พาไปก็ได้ ไอ้เรื่องนวดนวดเดี๋ยวพี่พาไป
มีมีร้านประจำใช่ไหม
มีสิ
จากเด็กคนนั้นนะคะกลายมาเป็นคนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่มาที่ไปค่ะตั้งแต่วันแรกที่มา cast กันนะคะว่าเป็นยังไง
เขินไหม
เขินนะ ได้ยินว่าอยากปลูกปิ่นโตเหรอ
ใช่ อีกวันสองวันบ้านพักผมก็จะเสร็จแล้ว ผมไม่อยากไปรบกวนหมอเมธอีก
เดือนละสองพันห้านะจ่ายไหวปะ
หมอเมธบอกผมว่าพันห้าไม่ใช่เหรอ ถ้ามีคนอื่นเห็นคุณกระโดดเข้ามาจุ๊บปากผมเข้าพอดี
โอ้
คงจะคิดเป็นอย่างอื่นไปก็ไม่ได้
มันไม่ใช่อย่างที่เห็น
เหมือนที่ผมกับหมอเมธพยายามจะพูดความจริงคุณฟังแต่คุณไม่ยอมฟังเหรอ ผมชื่อชัดนะ
ไม่ได้ถาม
ครับผมครับผม
คือนี่เขาให้เราให้เราเรานี่เขาให้เราเต้นเหรอหรือว่าเขาให้เราเขาเขา cast เราหรือว่าไง
มันคือมันคือวัน casting ครับ
อ่า
รู้ไหมว่าจริงๆคลิปเนี้ยผมเห็นมานานแล้วแหละในโซเชียลอ่ะแต่ผมไม่เคยดูจนจบเลย ผมดูแค่วินาทีเดียวแล้วผมพยายามจะปัดเลื่อนออก
มันเขินเหรอ
เขินตัวเองครับ